แม่หมีกับคุณนวลอยู่บ้านท่านเศรษฐีเนาะยังไม่ยังไม่ลง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลย ดีครับช่างบ้านนอกนะคะ จากพี่เอก อินสบายดีนะ สบายดีค่ะพี่เอก จะบอกว่าอะไรนะ เรื่อยๆมาเรียงเรียง <laughs> สวัสดีครับ อินชูจู <laughs> พี่ช่างกินข้าวยัง กี่โมงแล้วสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบแปด <laughs> สองพันสองพัน นั่งตัดคลิปไปด้วยนะคะทุกคน กำลังกินอยู่ครับ น้อยทำอะไรให้กินน้อ ขอบคุณสี่ล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณมากๆครูคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะครู น้องลูกภาพนะคะ สวัสดีค่ะพี่เจน ขอบคุณนะคะ ลูกครับพี่เจนเนาะพี่เจน อ่า ดูปลาเพลินตาครับ <chuckles> เพลินตาจะหลับใช่ไหม <chuckles> อย่าเพิ่งหลับนะคะ อย่าเพิ่งหลับ น้องลูกพลับเดี๋ยวนะพี่เจนอิดใส่ประแจให้ จับใส่ <chuckles> จับใส่ประแจให้หมด <chuckles> ขอบคุณนะคะครู ครูตื่นแล้วใช่ไหมคะ เกาเหลา มีส้มตำไหม สวัสดีครับพี่เจนนะคะ จากพี่ช่างอาทีนะคะ น้องเอกนะคะ จากพี่เจนนะคะ ที่บ้านมืดแล้ว เอ่อสี่โมงห้าโมงห้าโมงนี่แบบแดดเปรี้ยงเลยนะคะพี่เอก สวัสดีค่ะคุณเอกจากครูเอนะคะ น้องลูกพับก็ทักทายครูเอมานะคะ สวัสดีค่ะพี่เจนนะคะ จากครูเอนะคะ อ่า จากบ้าน The Outsider นะคะ อ๋อ ฝนจะตกใช่ไหม ช่วงนี้ ช่วงนี้หน้าฝนเนาะพี่เอกใช่ไหม มาแล้วมาแล้ว
หมดเลยเบียร์ขวดนึงไป
อุ๊ย
เป็นไงเอาผักลองมาให้ดูดิ
แต่ต้อง โอ้โฮเยอะมากเลย แล้วหนูจะกินหมดไหมคะเนี่ย
กินไปเลยไม่หมดก็ใส่กล่อง
ไม่หมดใส่กล่องได้ใช่ไหม
ได้
เบียร์หนูต้องเดินออกไปใช่ไหม
เดี๋ยวก็หมดเองอ่ะเอาน้ำเปล่านะ
ค่ะ เอาน้ำเปล่าขวดหนึ่ง ดูดิเขา <chuckles> เขาประชดหรือเปล่า <laughs> ได้เยอะมากเลย <laughs> กินไหม อันยำวุ้นเส้นรวมนะคะ น้องเจี๊ยบทำอะไรไม่มาเรียน น้องเจี๊ยบหนีเรียนใช่ไหม ดีครับพี่น้องลูกครับนะคะ สวัสดีน้องลูกครับจากพี่เอก โหแล้วจะกินหมดไหม เยอะแท้ ขอบคุณค่ะ โอ้ยให้น้ำแข็งด้วย ต้องต้องเดินไปใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวรอห้าโมงก่อน รอห้าโมงก่อน รอ อะไรนะ รอแบบแดดร่มลมตกกว่านี้ก่อน ขอบคุณนะคะ ใส่อะไรนะ ใส่กล่อง <chuckles> ใส่กล่องเดี๋ยวพี่เจนไปเอาใช่ไหมคะ?